เคียงคุยข่าวครบจบรู้เรื่องครับ 17 มีนาคม 65 สรุปผลการชันสูตรร่างของคุณแตงโมภัทรธิดา หรือคุณแตงโมนิดารอบที่ 2 ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์สังกัดกระทรวงยุติธรรมนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้เคลื่อนร่างมาจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ ก็จะมีคณะกรรมการตั้งขึ้นมาเพื่อให้เกิดความโปร่งใส และให้เกิดความเป็นธรรมมากที่สุด ก็จะมีตัวแทนจากหลากหลายหน่วยงาน จากหมอโรงพยาบาลจุฬา จากหมอโรงพยาบาลรามา จากหมอธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ นอกจากนี้ก็จะมีตัวแทนจากคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชน อย่างแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์หรือว่าคุณหญิงหมอนะครับ แล้วก็มีคุณเต๊ะ ศตวรรษ ซึ่งเป็นตัวแทนจากทางฝั่งของครอบครัวฝั่งคุณพ่อ และได้รับการยินยอมจากทางฝั่งคุณแม่ แล้วก็เห็นว่าเป็นพี่น้องคริสเตียนด้วยเนี่ยนะฮะ ก็ร่วมเป็นตัวแทนในการที่จะเป็นสักขีพยาน ผลการชันสูตรรอบที่ 2 คุณหญิงหมอเนี่ยนะฮะจับไมค์แล้วก็แถลงเลยบอกว่าเบื้องต้น ดวงตาไม่พบสิ่งผิดปกติ ที่เห็นกันและมีข้อสงสัยนั้นก็คือเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพร่างกายหลังจากนำร่างขึ้นมาจากน้ำ ส่วนเรื่องของฟันหักนั้นไม่พบนะครับ ฟันอยู่ครบทุกซี่ไม่ได้มีรอยหักแต่อย่างใด นอกจากนี้ไม่พบรอยบาดแผลรอยช้ำที่ศีรษะ ไม่พบร่องรอยการบีบรัดคอ ไม่พบรอยเผาที่บริเวณหน้าอก ส่วนบาดแผลที่ต้นขานั้นเกิดขึ้นก่อนเสียชีวิต แต่จะเกิดจากวัตถุอะไรมากระทบ อันนี้ต้องให้ทางตำรวจ แล้วก็หมอไปคุยสรุปกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อหาว่ามันเกิดจากอะไร นอกจากนี้ครับ คุณหญิงหมอยังบอกด้วยนะครับว่าที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้มีใครมาบังคับให้พูด อันนี้คือพูดตามสิ่งที่เห็นหลังจากที่เข้าไปดูการชันสูตรแล้วก็บอกเลยว่ากลิ่นฟอร์มาลีนแรงมาก ข้อจำกัดของการชันสูตรรอบนี้ก็คือสภาพร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปพอสมควร ตามระยะเวลาที่เนิ่นนานรวมถึงฟอร์มาลีนที่ต้องมีการอาบร่างของคุณแตงโมนิดาเอาไว้นะครับ หลังจากนี้ไปคงต้องรอผลการชันสูตรอย่างละเอียดอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ผลจากห้องแลบอะไรต่างๆ เพื่อให้ข้อมูลนั้นมีความละเอียดรอบคอบรัดกุมมากที่สุด บางช่วงครับคุณหญิงหมอยังบอกด้วยนะครับว่านิติเวชโรงพยาบาลตำรวจที่มีการชันสูตรรอบแรกนั้นทำได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์มาก ดังนั้นผลรอบนี้จึงมีความสอดคล้องกันครับ